ความหมายของไพ่ The Star ธาตุลม ราศีกุม ความหมายโดยรวมแล้วของไพ่ใบนี้ให้ความรู้สึกถึงความสบายใจ ความสุข สงบ ราบรื่น การอยู่แบบสันโดษ การไร้การถูกรบกวน การใช้เวลาส่วนตัว การอยู่กับตัวเอง การรับพลังธรรมชาติ แสงดาวและแสงสว่าง กับบรรยากาศสบายๆ ไร้ความเครียด ทำให้อารมณ์ดีสมองปลอดโปร่งเกิดแรงบันดาลใจ มีความคิดที่จะทำสิ่งใหม่ หรือมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมา ทำให้เกิดความหวังและความตั้งใจทำสิ่งต่างๆให้เกิดความสำเร็จ ดังนั้น The Star จึงเป็นไพ่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ รวมถึงความหวัง และการทุ่มเททำเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนา ในความทุ่มเทของ The Star จะเป็นการทุ่มเทในแบบของตัวเอง และตามนิสัยของแต่ละบุคคล และมักจะทำเงียบๆเพียงคนเดียวไม่บอกให้คุณไม่บอกให้ใครรู้ ความหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ก็คือบ้านเรือนที่พักอาศัยแหล่งธรรมชาติ ที่พักตากอากาศ พื้นที่ติดน้ำ บ่อน้ำ สปา สวนสาธารณะ ของตกแต่งบ้าน อุปกรณ์ในแสงสว่าง ยา ของที่ช่วยในการบำรุง ฟื้นฟู การให้การบริจาคค่ะ มาดูสถานการณ์ทั่วไปของไพ่ The Star กันนะคะ มีความราบรื่น สุขกายสบายใจ อยู่กับตัวเองด้วยความเงียบสงบไม่มีใครรบกวน มักไม่ค่อยมีเรื่องให้ห่วง หรือเป็นกังวลให้ทุกข์ใจ เป็นช่วงของการปลดปล่อยอารมณ์ มีความสุขกับการอยู่คนเดียวใช้เวลากับเรื่องส่วนตัวเพื่อคิดหรือทบทวนเรื่องต่างๆ หรือทุ่มเทให้กับสิ่งที่กำลังสนใจ มีความสุขแบบพอเพียง ไม่จำเป็นต้องขนขวายหรือดิ้นรนกับอะไรมาก แต่เจ้าชะตามีสถานการณ์ที่กำลังเลวร้ายย่ำแย่ก็จะหมายถึง การมีความหวังหรือหนทางที่จะช่วยให้เบาบางลง หรือแก้ไขสถานการณ์ให้ดีด้วยให้ดีขึ้นได้ รวมไปถึงเป็นช่วงเวลาของของการบำบัด ทั้งกายและจิตใจ โดยเฉพาะด้านจิตใจ ถือเป็นการเติมเต็มให้กับตัวเอง ทำเพื่อตนเองให้อะไรดีๆ ให้อะไรดีขึ้น ส่วนอาการป่วยทางกายก็จะได้รับการฟื้นฟู ด้วยการขอหลบไปพักรักษาตัวสักระยะหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงขั้นขาดการติดต่อแบบไพ่ฤาษีนะคะ นอกจากนี้ที่กล่าวมาแล้วยังหมายถึงสถานการณ์ของการใช้ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์สมองแล่น แต่จำเป็นต้องใช้สมาธิในการอยู่คนเดียวหรืออยู่ในช่วงของการหลีกหนีความวุ่นวายเพื่อขอหลบมาพักผ่อน การพักร้อนจากเรื่องงานหรือสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งเป็นช่วงของสถานการณ์ที่ยังคงนิ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ยังคงดีและราบรื่นอยู่เรื่อยๆนะคะ มาดูลักษณะนิสัยของไพ่ The Star กันนะคะ มีลักษณะ ที่ดี น่าดึงดูด ชอบความเรียบง่ายสบายๆ ไม่ค่อยมากเรื่อง ชอบความสงบ การผ่อนคลาย รักความเป็นธรรมชาติ ไม่ชอบความตึงเครียด ไม่ชอบการเอาชนะหรือแข่งขัน บางครั้งเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ใจกว้าง มีความเสียสละ ใจเย็นอ่อนโยน สมาธิดี มักไม่มีพิษไม่มีภัย มองโลกในแง่ดี เข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนอื่น รวมทั้งเป็นคนที่เปิดเผย ไม่ใช่เล่าให้ฟังหมดหรือพูดโพล่งออกไปเสียหมด แต่หมายถึงเป็นคนที่จริงใจ ไม่ค่อยมีความลับ มีความมีความซื่อสัตย์ เก็บความลับได้ดี คำไหนคำนั้น และไม่มีอะไรแอบแฝง มีความเสียสละ ทุ่มเท มีความฉลาด ไหวพริบดี มีไอเดีย แต่ไม่ค่อยแสดงออกคมในฝัก ไม่ใช่คนเก่งที่ต้องอวดรู้ อวดฉลาด แต่ด้วยนิสัยรักสงบ ไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใครจึงมักเป็นคน ที่ใครๆคิดว่าหลอกหรือมองเผินๆว่าไม่ฉลาด แต่จริงๆแล้วรู้ทันคน แต่มักไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไร เพราะไม่ชอบการมีเรื่องเป็นที่สุด อะไรปล่อยได้ก็คือปล่อยไป แต่ถ้า ถ้าไม่แย่จนเกินไปหรือมากเกินงามนะคะ มาดูเรื่องการงานของ The Star กันนะคะ การใช้ความคิด การทุ่มเท สถานการณ์ราบรื่นดีผ่านไปได้อย่างสบายๆ ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทุกข์ใจกังวลใจหรือเป็นช่วงของการผ่อนคลาย ใช้เวลาเพื่อพักร้อน หลบไปคิดงาน แก้งานสัก สักระยะหนึ่งแล้วค่อยกลับมาว่ากันใหม่ ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่เว้นแต่ เว้นเสียแต่ถ้ากำลังมีปัญหาในเรื่องงานก็จะหมายถึงจะค่อยๆดีขึ้น หรือคลี่คลายไปได้ หรือมีความชัดเจนในการจัดการหรือแก้ไขปัญหา นั้นๆ ส่วนความก้าวหน้าในหน้าที่การงานไพ่ The Star ยังไม่ใช่ไพ่ที่มีความหมายของการเลื่อนขั้นปรับตำปรับตำแหน่งที่ชัดเจน แต่อาจจะตีความความได้ว่ามีความหวัง หรือมีโอกาสที่จะได้ แต่ไม่ใช่เรื่องที่เร่งรีบอะไร ยังคง ยังคงอยู่ที่เดิมเรื่อยๆไปก่อน รอเวลาอีกนิดนึง แต่ในแง่ของความสำเร็จ ก็จะให้คำตอบที่ดีและยังคงมีไพ่ดีๆขึ้นมาประกอบสักหน่อย เพราะ ไพ่ The Star จะมีความโดดเด่นหรือมีความสำเร็จเป็นเรื่องเป็นบางเรื่อง หรือบางสายงานตามความหมายของอาชีพนะคะ นอกจากนี้ในในในเรื่องของการงาน The Star ยังหมายถึงคนที่ทำงานอยู่กับบ้าน คนว่างงาน หรือปลดเกษียณอยู่แบบสบายๆไม่ต้องดิ้นรนอะไร หน้าที่การงานมีความสบายใจไม่ต้องผูกมัดหรือขึ้นกับใคร อาชีพที่เกี่ยวข้อง การทำงานที่บ้านทุกรูปแบบ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือที่พักอาศัยเช่นธุรกิจบ้านเช่า การออกแบบตกแต่งบ้าน วัสดุก่อสร้าง เครื่องเรือน มัณฑนศิลป์ หรืองานที่ใช้ไอเดีย งานศิลปะ การออกแบบ สร้างสรรค์ ของสวยงาม นักแสดง รวมถึง ธุรกิจท่องเที่ยวหรือสถานที่ผ่อนคลายแบบธรรมชาติก็ได้นะคะ เช่น รีสอร์ท สปา ค่ะ มาดูเรื่องการเรียนของไพ่ The Star กันนะคะ โดยทั่วไปแล้วมักไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะทุกอย่างราบรื่นไปหมด หรือมีความตั้งใจกับสิ่งที่กำลังเรียนหรือสอบ ให้ความทุ่มเท ความสนใจ ขอเวลาอยู่คนเดียวแบบเงียบๆ เพื่อทำความเข้าใจกับบทเรียนให้ได้มากที่สุด ผลการเรียนราบรื่นดีไม่มีปัญหาค่ะ มาดูการเงินของไพ่ The Star กันนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหา ยังคงราบรื่นดี ไม่ติดขัดหรือเดือดร้อน พอกินพอใช้ มีความพอใจในทรัพย์สินของตนเอง ในช่วงเวลาดังกล่าว หรือหมายถึงคนที่ คนที่มีคนคอยช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ก็ได้นะ มีเงินทองที่หล่อเลี้ยง เช่นกองทุนเงินสำรองคงเหลือ โดยไม่ต้องออกไปลำบากหามาใช้หรือทำงานแลกเงินมาเพื่อให้พอเพียงต่อการใช้จ่าย รวมถึงการได้รับเงินหรือทรัพย์สินตามที่คาดหวังไว้ หากสถานการณ์ย่ำแย่ก็จะดีขึ้น เพราะได้รับการช่วยเหลือหรือจัดจัดการค่าใช้จ่ายให้อยู่ให้อยู่ตัวได้ ในทางกลับกันอาจจะกำลังช่วยเหลือหรือหาหนทางช่วยเหลือผู้อื่น การใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือหรือเยียวหรือเยียวยา นอกจากนี้ ยังหมายถึงความคิดหรือหนทางในการทำเงิน หรือมีทางหาเงินได้มาในระหว่างที่กำลังติดขัด พอที่จะหาหนทางได้ ค้าขายและการลงทุนมีความราบรื่นดีไม่ติดขัดนะคะ การเงินก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ลำบากมาก มาดูทางด้านความรักความสัมพันธ์ราบรื่นดีถึงจะเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า แต่ความสัมพันธ์นั้นยังคงดีเหมือนเดิม เน้นเรื่องความเข้าใจกันเหมือนความรักในแบบผู้ใหญ่นะคะสำหรับคนที่เพิ่งรักกัน หรือชอบพอกันใหม่ๆ อาจมีความสุขในเรื่องของความรักและรู้สึกสดชื่น หรือมีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะไปได้เรื่อยๆ แต่เน้นเรื่องการให้ ความเข้าใจหรือทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายไม่เหมาะกับคนที่ชอบ ความรักแบบความรักแบบติดกันตัวติดกันหรือชอบความรักแบบสนุกสนาน ดังนั้นไพ่ The Star อาจจะเป็นตัวแทนของความรักที่ดูเหงาสักหน่อยนะคะ แต่มีความสุขในรูปแบบของตัวเอง เน้นไปถึงความปรารถนาดีและความจริงใจมากกว่าอะไรที่ฉาบฉวยหรือเปลือกนอก นอกจากนี้ยังมีความหมายถึงยังมีความหมายถึงการการทำเพื่อคนรักหรือทำในสิ่งที่ดีๆให้กับคนรักอีกด้วย รวมถึงการอยู่คนละพื้นที่ห่างไกลกัน เป็นช่วงที่ต่างคนต่างอยู่กับตนเองค่ะ สำหรับคนโสดเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสบายใจนะคะไพ่ The Star ใบนี้ สำหรับคนโสดนะคะ แต่ต้องการอยู่แบบเป็นโสด ถึงแม้จะเป็นคนเข้ามา มีคนเข้ามาก็ตาม ขอเลือกที่จะอยู่แบบไม่มีใครมารบกวนหัวใจ นอกจากนี้ไพ่ The Star ก็ยังมีความหมายของการเติมเต็มหรือฟื้นฟู ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจในกรณีที่มีความสัมพันธ์ มีปัญหาหรือเลิกร้างกันไป ไพ่ The Star กับความรักบางคนมองว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีนัก เพราะเป็นไพ่ของความโสด แต่มีความหวังที่จะมีใครสักคนเข้ามา บางคนก็จะเลยไปทุ่มเทใจหรือทำตามลักษณะนิสัยของไพ่ ได้กล่าวไป เพื่อที่จะมัดใจหรือมีใครสักคนจริงจัง บ้างก็สำเร็จ บ้างก็ไม่สำเร็จ ต้องดูไพ่อื่นประกอบนะคะ และบางครั้งไพ่ The Star อาจหมายถึงการได้รับสถานะโสดแบบบอกถูกบอกเลิก หรือเป็นฝ่ายบอกเลิกเสียเอง หรือไพ่บอกถึงสถานะที่กำลังจะโสดในไม่ช้า หรือโสดมาหมาดๆจากการถูกขอเลิก หรือเดินออกจากชีวิตอีก อีกฝ่าย ด้วยเหตุผลที่ต่างกันออกไป ซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเป็นโสดค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพของไพ่ The Star กันนะคะ หายป่วยการฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น อาการเจ็บป่วยดีขึ้นหรือทุเลาลง การได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ได้รับการรักษาโรคที่ดี หรือเยียวยาด้วยธรรมชาติหรือสมุนไพร หรือสุขภาพแข็งแรงดีอยู่แล้ว ระวังอาการป่วยไข้ เป็นหวัดภูมิแพ้ไข้ติดเชื้อนะคะ บทสรุปของไพ่ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แสดงถึงความราบรื่น ไร้ปัญหา ไร้กังวล มีความสุขสบายทางใจ การรักษาฟื้นฟูเยียวยา รวมถึงการมีความหวังในชีวิต มีแนวคิด หรือกำลังจะมีทางออกของปัญหา และหมายถึงการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แบบสงบ เพื่อทบทวนเรื่องราวบางอย่าง หรือมีพื้นที่ส่วนตัวเพื่อใช้ เวลาให้ให้กับตัวเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไพ่ The Star keyword ที่สำคัญของไพ่ใบนี้ก็คือความสงบสุข ความร่มรื่น ความราบรื่น ความร่มเย็น ความหวัง ความคิดสร้างสรรค์ การฟื้นฟูและเยียวยา การอยู่กับตัวเอง เกี่ยวข้องกับบ้านที่พักอาศัย keyword ก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนเหงาคนเศร้านะ แต่ว่าเหมือนกับรักตัวเองมากขึ้น ใครมีคำถามจะถามเรื่องไพ่ก็ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะเลยนะคะ เพราะว่าหมอดาพยากรณ์ชอบอ่านแล้วก็บางทีคิดไปเองว่าเพื่อนๆอาจจะชอบฟังแบบหมอดาพยากรณ์ก็ได้ แต่ การฟังมันเป็นอะไรที่บางทีก็ไม่จำหรอก บางทีนอนนอนฟังทั้งคืนก็ไม่จำ แต่ที่จะจำได้ก็คืออ่านบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ ก็จะจำได้ แต่ก็แล้วแต่ เขาเรียกทักษะการจำของแต่ละคนนะคะ สำหรับไพ่ ในคลิปหน้าก็คือจะขึ้นไพ่เดอะมูนกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ